งาน LGBTQ อ่ะ ต้นอะไรอีกแล้ว
ต้นอะไรอีกแล้ว มาจากไอ้นี่เลยนี่ ใช่ไหม
อันนี้คือด้านหน้าปะ
ใช่ เขารับออเดอร์แล้วใช่ไหม
ใช่ ก็คือสั่งตรงนู้นแล้วเขาจด
คือสั่งปุ๊บเราก็ให้บัตรคิวมาอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเขาก็จะให้บัตรคิวแล้วเดี๋ยวเวลาเขาส่งเขาจะขานเลข
ขานเลขแล้วให้เราไปเอาเองปะ
ไม่เขาจะมาส่งให้
อ๋อขานเลขว่าเราอยู่ตรงนั่งอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยเหรอ เลือดหมูนะครับ ตรง สะพานสารสินเอาไม่ใช่ <laughs> ถนนสารสินนะครับ
ข้างสวนลุม
ข้างสวนลุมพินีนะครับ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ชามใหญ่มาก
ชามใหญ่แล้วของเยอะด้วยนะ นี่เป็นหมูเป็นชิ้นเลยอ่ะ ดูดิ เขามีตับอันนี้ผมสั่งธรรมดานะครับ ทุกอย่าง กับข้าวสวย มีคนทำน้ำจิ้มให้เรานะครับ ขั้นแรกคือใส่ พริกป่นก่อนแน่ ร้านเขาไม่ได้ทำไม่เหรอต้องเห็นเขาเดินถือมา
เฮ้ยเขาทำกันเอง
ทำกันเองเหรอ ตอนเด็กๆเคยไปกินพวกเกาเหลาลูกชิ้นอ่ะที่พิษณุโลกอ่ะเขาก็จะทำกันเองอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ใส่อะไรต่อ น้ำส้มใส่ปะ ต่อไปน้ำส้มสายชูนะครับ1 ช้อนเหรอ อ๋อ2 ช้อน แล้วใส่น้ำปลาอีกวะ แค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละ
อ๋อ
เป็นทางเข็นจักรยานนะครับ ไม่ใช่เป็นทางปั่นจักรยาน
อันนี้ใช่ไหม
<laughs> เพราะว่าถ้าใครปั่นขึ้นได้นี่ถือว่าคุณเก่งมาก
สวัสดีครับทุกคน
ไม่ได้หรอก
ตอนนี้ผมอยู่สะพานเขียวนะครับ อยู่ฝั่งสวนลุมนะกำลังจะเดินไป
สวนเบญ
สวนเบญจกิตินะครับ ระยะทางรวมประมาณ1กิโล400 เมตรนะครับ โอ้ตอนนี้ผมมาวันธรรมดานะครับ มาวันพฤหัสไม่มีคนเลย ถ่ายรูปสวยเลยนะครับ เห็นว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะเลยนะ ตรงนี้มีสนามเทนนิสด้วย นี่ตึกออซีซั่นนะครับ ตรงนี้จุดพักที่1นะครับ ลงไปกินน้ำตรงนี้ได้นะครับ
ดูก่อนว่ามีหรือเปล่าไปบอกเขา
<laughs> มีตรงนี้มีขายน้ำนี่ไง
มีซักผ้า
<laughs> เห็นใน TikTok อ่ะเขาหย่อนนะหย่อนเงินน่ะลงไปอ่ะ
งั้นก็ไม่ใช่ตรงนี้แล้วล่ะ เดี๋ยวลองไปที่
มีอะไร ชักลอกอีกแล้วเหรอ
เออ
อาหารตามสั่งเครื่องดื่มและอาหารตะโกนสั่งได้เลยมีบริการเชือกส่งของนะครับมีน้ำเปล่าน้ำอัดลมน้ำอัดลมวุ้น เบียร์วุ้นด้วยนะ
อ๋อ
<laughs> น้ำเกลือแร่สนใจไหม
ตั้มจะกินหรือเปล่า
ไม่กินนะครับ
โกน
เขาให้ตะโกนสั่งนะครับเพื่อนๆตะโกนเลยตะโกนเลย เนี่ยน้ำอยู่ในตู้นะครับสามารถดูได้เลย โอ้มีเยอะมากน้ำมีนมด้วยนะนมกล่องก็มียาคูก็มี มีเบียร์ด้วยนะครับมีโยเกิร์ตด้วย เอาเลย นี่นะเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวขึ้นมาทางนี้นะครับ อ๋อน้องก็จะ นี่แล้วเราก็ใส่ตังค์ลงไปเลย 10 บาท
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ เกตเลตอันนี้10 บาทนะ
มันไม่
มาถึงอุโมงค์ที่2แล้วนะครับตรงนี้มีต้นไม้ด้วยสวยจัง
ต้นอะไร
ต้นอะไร
ฉันว่าเดี๋ยวมันจะหักไหมอะ
โน
ดู
มีสิทธิ์นะ
ดูมันแอ่น
พอดูน้ำหนักมันเยอะเหมือนกันนะ
เออดูมันแอ่น
ของต้นไม้มันก็ล่มดีนะ
เนี่ยมันหักแล้วเห็นไหม
เออใช่
งอแล้วอ่ะ
ตรงนี้หักแล้ว
มันยังไม่หักมันงอมันเป็น
มันงอ อันนี้เป็นจุดลงจุดที่2ไหมหรือจุดที่3เราไม่รู้เนาะ
จุดที่สอง
จุดที่2เหมือนตรงนี้เขาจะปิดด้วยป่ะปิดไหมกลางคืนเหมือนจะปิดนะประตูปิดตรงนี้นะ
เออต้นนี้
อ๋อมีต้นนุ่นอยู่ตรงนี้เหรอ
เนี่ย ใช่ไหมมันเป็นนุ่นใช่ไหม
ไหน
เนี่ยห้อยอยู่
อ๋อนุ่น
เนี่ยมันคือนุ่นใช่ไหม
อ๋อ ครับตรงนี้คือทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับ ตรงนี้ไปบางนานะครับ พอข้าม ตรงทางด่วนมานะครับ ตรงนี้จะเห็นเป็นสวนเบญจกิติแล้วนะครับ โอ้มีประตูตรงนี้ด้วยอ่ะอีกหน่อยคงเข้าทางนี้ได้เนาะ ตรงนี้นะครับผมเดินมาจากสวนลุมนะครับเดินมาเส้นสะพานเขียวนะครับพอผ่านตรงทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับ พอข้ามมาปุ๊บตรงนี้ก็จะมี ทางเข้าสวนเบญจกิตินะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะเขาทำทางเชื่อมไว้นะครับ โหมันเขาทำสวนยาวมาถึงนี่เนาะ
เออ
พื้นที่ใหญ่มากเลยอะ
ก็คือเอาพื้นที่มาทำเป็นไอ้นี่หมดเลย
ตรงนี้ก็คือสวนเบญจกิติแล้วนะครับเพื่อนๆโรงงานยาสูบเก่าใช
เป็นโรงงานยาสูบ ใช่ป่ะ พื้นที่โรง่งาน
ใช่ เนี่ยสะพาน เรียกว่าสะพานลอยฟ้าเนาะนะก็ทำยาวมาถึงนี่เลยนะ
สวนเออ
ตกใจเลย ก็ปล่อยน้ำนะฮะ อันนี้มีประตูเข้าสวนเบญจกิติ แต่ยังทำไม่เสร็จเนาะน่าจะยังไม่เปิดทางการนะครับ ลองสไลเดอร์ไหม
โอ้ยรองเท้าเรายังเกาะดีอยู่ รองเท้าเรายังเกาะดีอยู่ อย่าหาทำนะครับอย่าหาทำ
อย่าทำอันนี้แค่อยากลองเล่นๆนะครับ
อันนี้อย่าหาทำนะครับ
ลงอีก step นึง
เพราะอันนี้มันเป็น ทางเข็นรถไอเข็นจักรยานนะครับ
ใช่ เห็นเขาเข็นรถจักรยานขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นมนุษย์อย่าหาทำ
โอ้ตรงนี้สวยอะพอลงมา อันนี้ผมอยู่สวนที่เป็นสวนเบญจกิติแล้วนะครับแต่เป็นพื้นที่ที่เขากำลังสร้างอยู่นะ
เมื่อก่อนเรามาตรงนี้มันรกๆเนอะ
นี่ถึงอุโมงค์ต้นไม้แล้ว อันนี้นะครับเพื่อนๆเราเดินถึงสุดของ สะพานเขียวแล้วนะครับ เดินมาประมาณ1กิโลกับ400เมตรนะครับ ถ้าเดินสุดนี้ทางขวาเนี่ยก็จะเป็นสวนเบญจกิตินะครับแล้วก็เดินไปศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ได้นะครับ ส่วนทางซ้ายนี่เดี๋ยวผมจะเดินออกทางซ้ายนะฮะทางซ้ายนี่ไม่เคยเดินเหมือนกัน มันจะออกไปสุขุมวิท ซอย10นะครับก็คือจะออกไปถนนสุขุมวิทผมจะไปเทอร์มินอล21ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเดินทางนี้กัน เดิน เข้าสะพานไม้นะครับ นี่ไงมีประตูเดินออกได้ ครับเดี๋ยวเราเดินออกประตูทางนี้นะครับ
ทำไมมันต้องมีประตูมันเป็นเขตส่วนตัวเหรอ
อาจจะมีเวลาเปิดปิดนะ เนี่ยเลี้ยวขวาก็เป็น รถไฟฟ้าอโศกอะ หรือ Terminal 21นะครับ